สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็พบพ้อกันคือเก่า มื้อนี้ก็พ้อกันในบรรยากาศพี่น้องเอ้ยบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องเลาะ สวนหมากโมพี่น้องเอ้ยสวนหมากโมหักเพิ่นยังบ่ทันปลูกดอกพี่น้องเพิ่นกำลังหาหากะเกียม ขุดขุมเนาะตอนนี้หากำลังขุดขุม ขุดขุมเกียมแล้วพี่น้องเอ้ยเกียมเพิ่นสิเอาลงขุมแล้วตอนนี้เพิ่นก็เอาฝุ่นมาไว้ รอเนาะ มื้อนี้บรรยากาศมื้อนี้ก็คือแนวนี้แหละพี่น้อง ท้องฟ้าก็ เหมาะกับการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยท้องฟ้าก็มีก้อนเมฆมาบังเนาะมื้อนี้ก็ เลาะชมสวนหมากโมหากเพิ่นยังบ่ทันมีหมากโมดอกมีแต่เบี้ยมันนี่แหละ ตอนนี้เพิ่นกำลังอันนะ อิหยังเพิ่นกำลัง กล้ากล้าเบี้ยตัวที่ว่ามันบ่ออกพี่น้องธงที่ว่าเบี้ยมันบ่เกิดนะเพิ่นเอามา กล้าใหม่เนาะเพิ่นย้านบ่พอเพิ่นว่า เพิ่นย้านบ่พอเพิ่นก็เลย หาเลือกธงที่ว่ามันบ่ออกเนาะมากล้าใหม่เหน็บใหม่ กันไว้พี่น้องเอ้ยย้านว่ามันบ่พอขุม ส่วนว่าสวนหมากโมนี่ก็สิมีอยู่สามเจ้าพี่น้อง อยู่สองภาคข้างเนาะ มีอยู่สามเจ้า ส่วนภาคคำนี้ก็สิแม่น เจ้าหนึ่งอีกเนาะ อันนี้เพิ่นก็เปลี่ยนแผนพี่น้องตะกี้เพิ่นว่าสิเฮ็ดคลองเพิ่นสิปลูกใส่คลองเลยเพิ่นคิดไปคิดมาเพิ่นก็เลยก็เลยเปลี่ยนแผนมาขุดขุมใส่ กลางคู ส่วนว่าขุมนี่ก็แม่นขนาด ยี่สิบห้านี่แหละยี่สิบห้ามณฑลพี่น้องเอ้ย อันนี้มาเบิ่งเบี้ยหมากโมเจ้าที่สองเนาะส่วนว่าเจ้าที่สองนี่เบี้ยหมากโมเพิ่นนี่ ออกคักขนาดพี่น้องเอ้ย ออกสม่ำเสมออยู่ สงสัยหมากโมเจ้านี่เพิ่นเปิดเพลงให้ฟังพี่น้อง <laughs> เพิ่นเปิดเพิ่นเปิดเพลงให้ฟังอยู่คุมื้อเนาะ ก็เลยเบี้ยหมากโมเพิ่นออกสม่ำเสมอ ส่วนว่าภาคกำนันก็เบี้ยของเพิ่นก็บ่อยากค่อยออกปานใดเนาะ อันนี้ก็แม่นหมากโมอีกเจ้าหนึ่งพี่น้องนี่ เจ้านี่ก็เพิ่นปลูกผู้เดียวเพิ่นก็สิปลูกประมาณเจ็ดร้อยนี่แหละเพิ่นว่าเพิ่นก็ปลูกทดลองเป็นครั้งแรกของเพิ่น เป็นครั้งแรกเนาะ บัดนี้เราก็มาเจ้าที่สามเนาะเจ้าที่สามนี่การขุดขุมหมากโมนี่ขุดไปก็พักผ่อนไปนำพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิแม่นอาชีพหนึ่งหรือว่าอาชีพเสริมเนาะของ ชาวบ้านทางเฮานี่ล่ะ นอกจากเฮ็ดนาแล้วก็แม่นปลูกผัง คันบ่ปลูกผังก็จักสิเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ย ไปไสก็บ่ได้มีแต่ปลูกผังนี่ล่ะ ปลูกหมากโม เนาะเพื่อเป็นสินค้า โอ้กล้องเฮาก็บาดแจ้งบาดอันนั้นอยู่พี่พี่น้องเอ้ย <laughs> ห้องใดนี่อยากมืดๆบัดนี้แจ้งแล้วพี่น้อง ส่วนว่าคลองอลอดอแลดนี่ก็สิแม่นคลองน้ำเนาะ เพิ่นปลูกเพิ่นก็สิอันน่ะปล่อยน้ำใส่เนาะ บ่ได้หาบหดคือคราวแต่กี้ คราวแต่กี้โอ้ย หาบกระถังพู้นแหละพี่น้อง พ่อคอมก็เคยปลูกมาก็หลายปีเติบปลูกหมากโมนี่ก็ได้ มีแต่หาบถัง ถังสีหั้นแหละพี่น้องเอ้ย หาบใส่ไม้คานเนาะ หาบบืนขึ้นโนน เดี๋ยวนี้เพิ่นก็สำบายไปอีกอย่างหนึ่ง มีแต่อันน่ะเฮ็ดคลองน่ะดูดน้ำตามคลองแล้วก็มีแต่หิ้วหดเอา คุ้มหมากโมเพิ่นก็บ่ได้ใหญ่คือแต่กี้เนาะ บ่ได้ใหญ่ อันนี้ก็แม่นเจ้าของหมากโมผู้ที่สองพี่น้องเอ้ย เพิ่นปลูกสวนกับนี่ ทางบ่าวบ่าวมุมเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ปลูกผู้เดียวได้เพิ่นนี่ <laughs> เพิ่นปลูกผู้เดียว เพิ่นก็สิปลูกอยู่เจ็ดร้อยเพิ่นว่า พ่อคอมก็เห็นแต่ดอกผักกะแยงแต่สะออนพี่น้องเอ้ย <laughs> งามงามก็เลยถ่ายดอกผักกะแยงไปนำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง แล้วก็บรรยากาศรวมๆอ้อมหอบสวนนี่แหละพี่น้อง มื้อนี้ก็ลงมาอันน่ะเบิ่งงัวพี่น้องเอ้ย พ่อคอมมาเบิ่งงัว เพราะงัวขังไว้ในข้างสวนของโมเขาเจ้านี่ล่ะ บรรยากาศก็เหมาะกับการเฮ็ดเวียกพี่น้อง มีก้อนเมฆบังอึมครึม บรรยากาศก็ลมเย็นสวยๆพี่น้อง คันสิว่าหนาวก็บ่หนาวพอดี หลังจากเพิ่นอันน่ะขุดคุ้มแล้วพี่น้อง เพิ่นก็สิได้เอาฝุ่นลง หากจักมื้อใดแหละเพิ่นจะเอาฝุ่นลงก็ได้ บางทีมื้อใดเพิ่นเอาลงก็สิยังสิลงมารีวิวอีกอยู่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เพิ่นยังขุนเขียวขุดคุ้มบักโม เพิ่นก็ย้านบ่ทันกับเบี้ยของเพิ่นเด้ เพราะเพิ่นกาเบี้ยไว้เนาะ คันขุดคุ้มบ่ทันน่ะเบี้ยเพิ่นสิใหญ่กายพี่น้อง ส่วนหมากโมเดี๋ยวนี้ที่เพิ่นเอามาปลูกนั่นแม่นหมากโมดำพี่น้องเอ้ย หมากโมหมากดำๆหั้นน่ะ ส่วนอายุการอายุของหมากโมนี่ก็สิประมาณสองเดือนปลายๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย สองเดือนปลายก็อาจสิได้เก็บกู้เนาะ ได้เก็บกู้หมากโมเพิ่นหมากโมก็บ่คือหมากโมแต่กี้นะหมากโมแต่กี้โอ้ยสี่เดือนพุ่นแหล้วพี่น้องเอ้ยหมากโมหมากยาวๆนั่นยาวๆขาวๆนะ ส่วนหมากโมเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ให้หยังอายุก็บ่ยาวปานใด สองเดือนปลายๆนี่แหละ สองเดือนหาสามเดือนนี่แหละพี่น้องก็ได้เก็บ ส่วนว่าคลิปพอคอมมื้อนี้ก็สิวนเวียนในสวนหมากโมนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็ยังขุดคุ้มแล้วก็กะอันน่ะกะเบี้ยเนาะ ยังบ่ทันได้ฮอดมื้อปลูกของเพิ่น เพิ่นขุดขุมยังบ่ทันได้แล้ว เพิ่นก็มีแต่เลาะตรวจสอบเบิ่งเบี้ยในถุงของเพิ่นว่าตัวใดออกตัวใดบ่ออกตัวใดบ่ออกเพิ่นก็กล้าตื่ม ให้มันพอกับขุมเนาะ คันว่ามันบ่พอขุมที่ว่าขุดไปมันก็สิแปนเป่าไปเนาะ เพราะว่าการปลูกหมากโมเพิ่นก็สิมีจำนวนการนับขุมไว้ ว่าปีนี้เราสิปลูกเท่าใด เราก็กล้าเบี้ยไว้กล้าเผื่อไว้หั้นนะ คันมันบ่พอมันก็สิบ่ได้ตามจำนวนที่เราคาดคะเนไว้ล่วงหน้าไว้แล้ว ว่าเราปีสิปลูกจักพันเนาะ สวนหมากโมเพิ่นก็สิปลูกหม้อง พันปลายสองพันสามพันนี่แหละ ตามพ่อคอมสอบถามแต่เบื้องต้นหั้น ก็สิมีอยู่สามเจ้าเนาะ เจ้าภาคนี้ก็แม่นเจ้าหนึ่งเนาะ ภาคคันเทนาข้างนี้ ส่วนภาคคันเทนาข้างกับนี้ก็สิแม่นอีกเจ้าหนึ่ง บรรยากาศก็คือแนวนี้ล่ะพี่น้อง บรรยากาศอยู่ในสวนหมากโม เดี๋ยวบาดหมากโมเป็นพุ่นละ หากบ่ทันว่า เป็นก็สิลงมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะ หลายขั้นตอนการปลูกหมากโมยามนี้ว่า เพิ่นมีวิธีและขั้นตอนแนวใด จนว่า เก็บแล้วพุ่นละ เพราะว่าสวนหมากโมนี่เพิ่นก็ปลูกในนาพ่อคอมเอง เพิ่นบ่ได้ปลูกบ่อนใด พ่อคอมอาจสิมีโอกาสลงมารีวิวแต่ขั้นตอนปลูกจนฮอด มื้อปิดพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ส่วนบรรยากาศนี่ก็แม่นบ่าวมุมเพิ่นผู้เก่าหั้นแหละพี่น้อง <laughs> แต่ว่าคอมปิดเสียงไว้นะเพราะว่าบรรยากาศลมแรง ปิดเสียงทางทางนอกไว้เนาะลมมันแรงกะด้อ ก็สิแม่นสวนหมากโมของเพิ่นนี่แหละ ก็ถ่ายอ้อมแอ้มแถวนี้แหละพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็คลิปวิดีโอพ่อคอมมาฮอดนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องลงแต่เพียงส่ำนี้พี่น้องพ้อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี